โอ๊ยป้าทำอะไรเนี่ยกลิ่นแรงอะฉุนไปทั่วเลย
ทำอาหารตามสั่งไงไม่เห็นเหรอ
ทั้งควันทั้งกลิ่นฟุ้งเข้าบ้านหนูค่ะ
อ้าวก็ร้านป้าอาหารตามสั่งกลิ่นอาหารก็มีปกติอยู่แล้วนี่
แต่ตาเดือดร้อนเสื้อผ้าตะเหม็นกลิ่นอาหารไปหมดแล้วเนี่ย
หนูก็เดือดร้อนค่ะ จะอ่านหนังสือจะทำรายงานในบ้าน ใช้ชีวิตลำบากมาก กลิ่นอาหารกวนใจหนูสุดๆ
โน่นต้องไปโทษคนสั่งโน่นสั่งผัดกะเพราผัดสตอเผ็ดๆอ่ะ
เกี่ยวอะไรกับผมเนี่ย
ถ้าคุณไม่สั่งฉันก็ไม่ทำไง
เอ้าป้าทำไมพูดแมวๆอย่างนี้ล่ะผมไปดีกว่า
ป้าทำคนอื่นเดือดร้อนแบบนี้ป้าต้องรับผิดชอบ
ป้าไม่รับผิดชอบ
แต่ป้าต้องรับผิดชอบ
ป้าไม่รับผิดชอบ
ป้าครับทำแบบนี้มันผิดกฎหมายนะครับ
ผิดยังไงผิดยังไงป้าเปิดร้านอาหารตามสั่งมีกลิ่นก็เป็นเรื่องปกติมันผิดกฎหมายด้วยเหรอ
ผิดพรบสาธารณสุขครับผิดรำคาญตามกฎหมายผู้ใดทำให้เกิดความเดือดร้อนรำคาญในเรื่องของกลิ่นเขม่าวควันมีโทษจำคุกไม่เกินหนึ่งเดือนปรับไม่เกิน สองพัน บาทแล้วถ้ามีคนไปแจ้งเหตุเจ้าหน้าที่จะเอาเอกสารมาแปะหน้าร้านคุณป้าแล้วถ้าคุณป้ายังไม่แก้ไขในเวลาที่กำหนดถือว่าฝ่าฝืนมีโทษทั้งจำทั้งปรับนะครับ
แล้วป้าต้องทำยังไงล่ะป้าเปิดร้านอาหารตามสั่งจะไม่ให้มีกลิ่นได้ยังไงล่ะ
ป้าต้องมีเครื่องดูดควันดูดอากาศนะครับป้าทำอาหารบ่อยควันหรือกลิ่นจะได้ไม่รบกวนคนรอบข้างครับ
ทีนี้ป้าจะจัดเครื่องดูดควันดูดกลิ่นได้หรือยังคะร้านข้างเคียงจะได้ไม่เดือดร้อนไปด้วย
หนูจะได้ไม่เหม็นกลิ่นอาหาร ไม่สำลักควันในบ้านหนูอีกค่ะ
ป้าขอโทษป้าจะติดเครื่องดูดควันให้เร็วที่สุดจ้ะ
เนี่ยเป็นเรื่องใกล้ตัวที่หลายคนยังไม่รู้กฎหมายใกล้ตัวรู้ไว้อุ่นใจ
แชร์ไปได้ประโยชน์นะคะ
君の虜になってしまえばきっと。